เคยมีความรู้สึกอึดอัดไม่สบายท้องกับปัญหาเรื่องการขับถ่ายกันบ้างไหมครับ เป็นเรื่องที่หลายคนเจอ แต่ก็อาจจะไม่ได้อยากพูดถึงสักเท่าไหร่ วันนี้เราจะมาคุยกันสบายๆครับว่า ธรรมชาติเนี่ยเขาได้มอบผลไม้อะไรที่อร่อยๆมาเป็นตัวช่วยแก้ปัญหานี้ให้เราได้บ้าง โอ้โห แค่เห็นคำนี้ก็รู้สึกตามเลยนะครับ อยากจะปล่อยแต่ไม่ยอมออก คือมันเป็นความรู้สึกที่ทรมานขั้นสุดจริง ๆ นะครับ ทั้งอึดอัด ทั้งไม่สบายตัว แถมยังพาให้หงุดหงิดไปได้ทั้งวันอีก เหมือนร่างกายเรากำลังบอกอะไรบางอย่างกับเราอยู่เลยล่ะครับ แต่ก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับ ปัญหานี้เป็นเรื่องที่พบได้บ่อยมากๆเลยในชีวิตยุคใหม่ที่เร่งรีบแบบนี้ และข่าวดีก็คือธรรมชาติมีทางออกที่นุ่มนวลแล้วก็อร่อยมากๆ ให้เราโดยที่เราอาจจะไม่ต้องพึ่งยาเสมอไปครับ ก่อนที่เราจะไปดูว่ามีตัวช่วยอะไรบ้าง เรามาทำความเข้าใจกันสักนิดหนึ่งก่อนดีกว่าครับว่า จริง ๆ แล้วอะไรกันแน่ที่เป็นสาเหตุที่ทำให้หลาย ๆ คนต้องเจอกับปัญหานี้บ่อย ๆ ส่วนใหญ่เลยนะครับ สาเหตุก็มาจากไลฟ์สไตล์ของเรานี่แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นการดื่มน้ำน้อยไป กินผักผลไม้ที่มีกากใยน้อยเกินไป หรือบางทีการนั่งทำงานนานๆ ความเครียดสะสม การนอนดึก สิ่งเหล่านี้แหละครับที่ส่งผลโดยตรงเลยทำให้ระบบลำไส้ของเราทำงานได้ช้าลง หรือทำงานได้ไม่เต็มที่เท่าที่ควร เอาละครับ และนี่ก็คือพระเอกของเราในวันนี้ เราจะมาทำความรู้จักกับผลไม้ 5 ชนิด ที่เปรียบเสมือนเป็นกุญแจปลดล็อกจากธรรมชาติที่จะมาช่วยให้ระบบขับถ่ายของเรากลับมาสบายตัวอีกครั้ง เริ่มกันที่ตัวแรกเลยครับมะละกอหรือจะเรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการปลดล็อกก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าในมะละกอเนี่ยเขามีเอนไซม์พิเศษที่ชื่อว่าปาเปนที่จะช่วยย่อยโปรตีนโดยเฉพาะเลย แถมยังมีไฟเบอร์สูงแล้วก็อ่อนโยนต่อลำไส้มากๆเลยทำให้หลายคนรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างรวดเร็วครับ ต่อมาคือกล้วยครับ โดยเฉพาะกล้วยน้ำว้าสุกๆนี่แหละครับ ถือเป็นแหล่งไฟเบอร์ชั้นดีเลยนะ ที่ช่วยเพิ่มกากใยในลำไส้ทำให้อุจจาระนุ่มขึ้น แล้วก็ขับถ่ายได้ง่ายขึ้น เป็นตัวเลือกที่ทั้งสะดวกหาซื้อง่าย แล้วก็ยังให้พลังงานดีๆกับร่างกายเราด้วย ทีนี้ถ้าเจอปัญหาที่หนักขึ้นมาหน่อยนะครับ เราก็ต้องมีตัวช่วยที่ทรงพลังขึ้นมาอีกระดับ และนั่นก็คือลูกพรุนครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าไฟเบอร์สูงมากจริง ๆ แล้วก็มีสารพิเศษที่ชื่อว่าซอร์บิทอลที่ทำงานคล้ายๆยาระบายแบบธรรมชาติเลยครับ คือมันจะช่วยดึงน้ำเข้ามาในลำไส้แต่มีคำเตือนเล็กน้อยนะครับว่า น้อยๆ แต่ได้ผลมาก อย่าเผลอทานเยอะเกินไปละครับ ไม่งั้นอาจจะต้องทำความรู้จักกับห้องน้ำแบบสนิทสนมเป็นพิเศษเลย มาถึง แอปเปิลกันบ้างครับ หัวใจสำคัญของ แอปเปิลในเรื่องนี้เนี่ยอยู่ที่เปลือกเลยครับ เพราะว่าที่เปลือกของ แอปเปิลจะอุดมไปด้วยไฟเบอร์ชนิดไม่ละลายน้ำที่ชื่อว่าเพคติน ซึ่งช่วยเพิ่มมวลของอุจจาระทำให้มันนุ่มแล้วก็เคลื่อนตัวได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นครั้งต่อไปอย่าลืมล้างให้สะอาดแล้วก็ทานทั้งเปลือกกันนะครับ และสุดท้ายครับ ส้มอย่างที่เห็นในภาพเลยว่ามันดูชุ่มฉ่ำมากๆ ส้มนี่แหละครับ คือตัวช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับลำไส้โดยตรงเลยทำให้กากอาหารต่างๆ เคลื่อนตัวได้ดีขึ้นไปอีก แถมยังมีวิตามินซีที่ช่วยเสริมการทำงานของระบบขับถ่ายด้วย เหมาะมากๆสำหรับวันที่รู้สึกว่าร่างกายขาดน้ำแล้วก็รู้สึกท้องอืดๆครับ เอาละครับ พอเรารู้แล้วว่ามีผลไม้อะไรช่วยได้บ้างคำถามต่อมาก็คือ แล้วเราต้องกินยังไงล่ะ ให้มันได้ผลดีที่สุด เพราะต้องบอกว่าวิธีการและช่วงเวลาที่กินเนี่ยก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ เคล็ดลับง่ายๆ มีอยู่ 4 ข้อครับ 1 คือลองทานผลไม้ในช่วงเช้าดูนะครับ เพื่อเป็นการกระตุ้นให้ลำไส้เริ่มทำงานตั้งแต่วัน 2. เคี้ยวให้ละเอียดครับ เพื่อช่วยให้ระบบย่อยของเราทำงานได้ง่ายขึ้น 3. ดื่มน้ำตามเสมอเลยนะครับ เพื่อให้ไฟเบอร์พองตัวแล้วก็ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ และสุดท้ายครับ พยายามหลีกเลี่ยงการกินคู่กับของทอด หรือดื่มชากาแฟเยอะๆพร้อมกัน เพราะอาจจะไปรบกวนการทำงานของลำไส้ได้ครับ เอาล่ะ เรามาสรุปทั้งหมดนี้ให้กลายเป็นแผนปฏิบัติการง่ายๆ ที่ทุกคนสามารถเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ทันทีกันดีกว่าครับ สรุปแผนง่ายๆเลยนะครับ เริ่มจากเลือกกินผลไม้ให้เหมาะกับระดับปัญหาที่เราเจออยู่ ควบคู่ไปกับการดื่มน้ำให้เพียงพอในแต่ละวัน แล้วก็ลองเพิ่มการเคลื่อนไหว ขยับร่างกายเล็กๆ น้อยๆเข้าไปในตารางเวลาดูนะครับ แต่สิ่งสำคัญที่สุดเลยคือความสม่ำเสมอครับ การปรับสมดุลร่างกายด้วยวิธีธรรมชาติอาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อย แต่ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยดีต่อสุขภาพในระยะยาวแน่นอน สุดท้ายนี้ก็อยากจะชวนทุกคนลองคิดตามกันดูนะครับว่า นอกเหนือจากผลไม้แล้วยังมีอาหารหรือเครื่องดื่มอะไรอีกบ้างนะ ที่เป็นตัวช่วยจากธรรมชาติในการดูแลสุขภาพลำไส้ของเราได้ การเริ่มต้นใส่ใจเรื่องเล็กๆ น้อยๆในการกินวันนี้ อาจจะสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่กับสุขภาพเราในวันข้างหน้า แบบที่เราคาดไม่ถึงเลยก็ได้นะครับ
ขอบคุณมากครับคุณ AI ถ้าหากคุณไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆเกี่ยวกับสุขภาพและอยากกลับมาสู่จุดที่สมดุล อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe กับพวกเราที่สุขสมดุล